ไปปั่นนี่พี่น้องเดินทางไปหาบาเทิดพี่น้องเอ้ยเนาะทางมาอุลี่เพื่อไปก่อนแล้วพี่น้องครับสาวใบเดียวบบากระพ่ยกับสีไปตามลังพี่น้องเอ้ยไปเบ่งบอนหลุดมาสรงแห่ทรงท้ายเมื่อกีนนอ้นี่แหละเพิ่นเข้ามาบาอ่อหเพื่อนถอกหินไว้ในบอนนี่นะจุดหนึ่งพี่น้องเอ้ยมีจต่หินอยู่ในนี่นะเนาะนี่แหละก่อนอื่นก็สบายดีพี่น้อง สวัสดีเอฟซีพีขล,ลุ่นะหากแทงเบสสุข,ขูสุขคนเบดถูกหมองถูกบอลพี่น้องเอ้เพราะว่าจะเป็นเอฟซีทางภายในหรือว่าต่างประเทศยินดีตอนหกอักเูาซองยูทูบออกไทยนี่แหละพี่น้องเอ้รถเพ่นค้าเมื่อกี้นี่พี่น้องนี่มันถอดกองหินไว้นี่นี่พี่น้องหลุมมันนี่หลุม,มตีรถันใดกเดี๋ยวจะหายปอด มาคอยอยู้อคอยเอ็นอน,นั้นเอาซอยกันพี่น้องเลยถาว่าทั้งทีงานมากได้ซอยทางป่าออดเนาะตอนนี้ก็เดินทางไปหาบ่าวเทิดทางบ่าวอุลีเป็นมาคนเดียวเป็นจะเอาเงินไปให้ไปหาบ่าวก็ไปนี่ไปน้ำลังพี่น้องตอนนี้ก็กำลังเดินทางพี่น้องเนาะขับรถอยู่พี่น้องเลย อาจจะไล่หูไล,ล่ตาแน่ก็ขอโทษขออาภัยหล,ลายเด้อพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้บอกไปสิดท้ายไปตามทางระหว่างเข่าไปหาบ้านป้าออดนีหายเอฟซีได้เบิ่งพี่น้องเนาะเพาะว่าเป็นหน้าฝนนี้มีน้ำแช่นี่มันล่มพี่น้องเห็บนบ่นี่ทางนี่ฮะอยากจะพาไปเบิ่งทางเขาบ้านสาวใบพี่น้อง นี่คืทอทั้งขู่บ้านเขตบ,บ้านหน้าทึงพี่น้องเลยทางหลังบ่าวของพายุเลยทางป้านาพุน่นนี่ออกไปใส่เส้นทางเลขทีซีเอสพี่น้องเนาะหรือว่าออกไปใส่แถวบ้านชาวช่างพี่น้องเอ้าคุโบเฮดมาหนึ่พี่นอ้อนนนง ไปแล้วบาทนี้บ่าวเทิดอยู่บ้พี่น้องเลยบ่าวเทิดนี่ว่าบปอยู่บ่าวเทิดอยู่ๆพี่น้องเลยฮา,าพี่น้องามาเล้รมาอลไรทางสบายกับเบ่าอุลิมาเด็กไปเไปที่ยว ได้อีกสั่งดีได้น้ำแข็งพี่น้องได้น้ำแข็งน้ำยังเช้านี่ฮะน้ำโอ้ยที่แม่นบอกโอ้ยสิยังคืขอขวดน้อยนำ้ำลิโวีว <laughs> อลล์ลีวอล์มีบ้างบอถึงแล้วแปลงหลอดไฟเรียบร้อยเถิดเหนียบร้อยไปได้กระบ,บายกระคุณน้นำไอ้เถิดคนซ่วยวอยู่บ้บ้า ยาในนันยาค่อยปอนัยนซอย,<ห>ย,ยน้อยหนึง่งซอยน้อยหนึง่งซอยน้อยนึงแหละมีรางวัลให้แล้วซอยน้อยหนึ่งก็ได้เราจะปั่นอยู่บ่ปัญหาปั่นจกัจกจักขันบันเอ็นโอ้ปั่นปัปนป่นก็นเรื่องนะเฮียเรา,านะโอ้ยเราให้อยู่แล้ว,ลวบ่บ่ให้ก็ได้อย่า,ยยาปั่นแบบนั้นเอาให้เราหลุดเงินเราเห็ดโอ้ยเราจะใหู้่ดอกบ่เธอแล้ากับเพลงเมียที่กันเราสิจับบูจ่างนะนื้อหมูหมูเห็ดเนาะอ้ยจบแท้นี่ lâu đi qua nhà của mày hoặc chưa mày là hân hoài phù hải lắm hoa phù hải lắm hoa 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 อย่างข้าวจี้อ้าวใครมาคอยทำดีนั่นเบี้ยบันนานมั่นหมางมั่นจนนั้นเงินธนาคารได้ข้าวหนุ่มได้ข้าวจี้ขนมวหนุ่มอดก้อนขนมวหนหลายแนวออลีนี่ฮะจิรอเมื่อวานนี่ว้ายังเบีือสองตัววัสิไปหาคุณจีโรอเลยดูนี่นะคอยไม่มีเงินเลยนะไปหาบังเลยคไยจิโร่กินข้าวแล้วไปยไปหาบังคไยจิรอเมื่อกี้นี่ ใคาคนรวยเขายังหาขายนะก็รวยแลย้วะยังขารวยส่วยยังอ่อเขารวยเขายังเห็นดนากอ่ะอันไชิรวยพอเราไ้รวยพอ,พอรวยเราได้ใครลายกว่นนีดแม่เบาๆนี้แม่อันไพว่ารวาายแล้วจะนอนอยู่นะ ด้วยแหละบนนอนอยู่เซ้นเปิดออกมาดูเงินใบไม้เนาะมาจ่ายเงินเอ็งเยอะเยอะป่นี่จ่ายแล้วเฮียกบังหนำมันมีเท่าไหร่แล้วมันไปมันไปวันนี้นะเฮ้าก็ได้อ่ออะไร ตาคนเอิขึ рон, ้นเรือนมีกิไปเพรายังเิลาเรขึ on, mare, ้นไปนะมึงมีผู้ใดผู้ใดอยู่นะมันจะแบบเราเป็นมาเราเป็นแห่งวัดาอีกตนอไปก็คือรองกินน้ำนี่ได้เป่นี่เขค่อยเห็นแล้ว็ขาคืนให้นขนมนี่เอไหนวะนีเจ้าให้เองวะข้าวนีือซื้อเองวันนขนมนี่ซื้อยู่อนก็ไปแข่ง้งาแขงเอตไปแ่แหงก็เ้อเจ็ดพอันนี้ก็คายจนให้ลูกอัน สามหน่วยสามพันเขาขายนะขายพี่รึมเนาะแม่นกานว่าเสื้อผ้ากางเกงในก็โตละวเจ็ดแปดสิบเอาจะเคยเห็นอันเส้อหน่อยก็โตละแปดพันจะเคยเห็นบ่แต่กีโตห้าพันเนาะต้องขายเอาเงินน่ะหรือเสืียน้อยโตละแปดพิชคุณนะเขาเองเขาเอาเป็นนี่นายเขาขายแพงนะดูให้ด้วยอันเขาเป็นไพเป็นคนขายแพงนะกะกะไพ่อะไรเป็นคนเออคืนนะต้ององเขาแล้วขายแพงแม่ อันเ,นะแบบเนจ้านายอ้ผู้อขึ้นนะกูอันว่าท่านไก่ช้อนดาวขึ้นมาแม่กูผลิตเครื่องคองนาวขึ้นในแผงอันเลิศนะมัวยังกลุ้งอ่ะจะทำเรื่อยแล้วจะไหน่อยอันว่าสบายเอาเสื้อขี่ไก่ป้าใบบุเป็นระเบียบก็แบบจอกกันได้ไม่ชดเลยสบายถูกเสีอไปไม่ได้ชดเลยมันพวกเราปะ ชาข่อยกับเบาลีได้บ่ได้ลึงขี้ไก่ตัวพอว่าใส่ให้หมไก่พ้อล่ะวะแม่นข่อยก็บ่ลึงได้เนาะบ่มีเป๊ปซี่พี่น้องน้องน้องใบเด้ออันน้น้อี่างและอันนี้น้องุ่นน้องุ่นเนาะแม่นมพข่อยมาฮอดบ่เห็นเห็นข่อยว่าแม่นขอเอาบ่เปิดประตูยห้องถามบ่เถอะบ่เถอะได้กระุกน้ใหม่อีกเอนีเนาะ เฮ้ยแต่เพ่ได้ดน้ําใหม่เฮาซื้อมาเมื่อวานเฮาไปเทียววันโอ้ได้น้ําเต็มบ่รอบ่ฮะทั้งน้ําซื้อทั้งปุเอาไปล้างก็ได้เออสะอาดจักฮอดล้างบัดนี้พี่น้องเอ้ยเอาอกกนโดยมามื้อนี้ถือว่าผู้ซื้อว่าอาการดีทั้งคนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เด้แม่นเ็นเมียเพิ่นแต่งตัวงามบ่จแต่งตัวงามได้ก็ุนเซ็กซี่อีก ได้คนคนคนบางอางนะไดยได้คนนุ่มใหญ่บ่ไอ้เดินบ่แม่นเรอยู่ได้คนนิสัยบังบารีนั่นเอนิสัยมักาว่าคืนหมู่น่แต่ก็มาบางบางเถื่อนไอ้เถือดแล้วมาคนบ่แม่นมนคือเราไม่เข้าใจเราอะเรมาคนเรวนี่นั่นเรามาใครว่าบงเถื่อเรามกคคนเรามกคนเบาน่อยบ่ต่คอยนำใจเขาแล้วม่วมัวเวาคนบาน้อย เาเห็นยังเให้ไปจใส่ผู้ใหญ่เราให้พวกนั้นหล่อแล้วอมาหมักก่าไอเธอเรามักคนแนะนำเราว่าเราจะหาคนเร็วนะพอไปได้ยังห้พอปได้ยังเป็นพอไปได้ยังให้ผู้ใหญ่เชียร์หนาผู้ใหญ่เชียร์นาเราไปนันเลยอรีแล้วแม่ว่าเอยากให้เธอร่อนไผเน้อเนาะแม่่าบอกพื่นนมาอันั้นแต่ว่าเสียอาลงเฟสกะ ผู้ใหญ่เบ่งเลยหรือว่ผู้ใดผิดผู้ใดถือเล็นอซีนาบาคนเนาะเนาะสหมุดวานมีแต่มาตัวนี้เลยมากเอาละเขาว้าไป่ชัาก็ได้เ้นัดได้เลยเรากแล้วแต่คันว่าพูดมาคันว่าต่อสู้นีคันว่ายุ่งคนนี่ด้นยันว่าแบบนี้ตลอดแจ้งเมื่อแล้วพอซีซีมตายอื่นนะคอยชิ้านะคอยบัค่าแล้ว ขึ้นไปหอมแก้มลาดรถหนาสบายเบาเลยมู้าเนี่ยไอ้เบาไอ้นี้เบาว่าคันดีนะแม่นะคือบอกไปพักใต้เลยในบ้านนะคือว่าบอกบอกเบาเบิ่งลูกเบิ่งลานไวเเดอร์เขาอยู่ในนี้สิมียังยังให้ไปใช่เพราแม่บอกไปก็ไปสื่อคือพ่อแม่ก็คือกันเขาพิมพ์ตามลำพังมุดซองแล้วว่าคือบ่กเป็นใจเนาะคือว่ากระเมียนจสั่นจซีบอกขาดก็คบอกก็แม่ก็คือเรานั้นยังมีนะพ่อแม่คอยนำบ่มีนะ เอาผูอยู่ยเราปรแพ้แม่ใหม,ม่แม่เก่าพอใหม่ก็ยังมีพอแม่ไหอันคือคือเขาปไปพากใส่ในบ้านมากันเป็นยังอันเป็นนี่ถือเขาเถือเาขาไม่ได้รักแต่เขาว่ารักเนอะถือเขาจับเขานั่นกับไปสิแกไขกันในบ้านแกไขไม่หรอวะให้ในบ้านหักไว้หายทันว่าพาบ้านพ้ชปถึกบ,<ส>บ,บ้านปรถึกเมืองให้ติดตามถึงเมืองไปหาพ่อแม่คือเก้าวแรกพ่อแม่ย่างพ่อแม่ชิ่ลิกไปใส่ อ่ะมันออกมาจะใส่อ้าเข้านะบ่บอกออนะนว้าวมีเหตุผลว่าถือคั๊กอันเข้าผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะคอยนะบ่มีพอ่บอบ่มีแม่แม่คอยก็ตายเลยพ่อคอยก็ตายเลยแล้วบ่มีมาตัวใดสิไปย,ยืนๆนะแต่ว่าเขาจับคอยมือน้นก็เข้าไปเชืองไว้ปุ่นเขาผูกไว้เขาว่าเป็นบายยูุตลาดจดซุ้มปุ่นในบ้านอยู่บ้านเก่าปุ้นผูกเอาชีวิตคอยไว้ผู้จดทะเบียนคอยไว้เขาบ่หูซ้ำ เขาไปเอาติกองลอนพวกเฮียนใหม่นั่นจับนะมือนั่นนะอันเขาไปเชื่องยึดจุดสุ่มพวกอันเข้าบ้านในบ้านอันทู่นั่นเข้าบ้านเขาเข้าบ้านในน่นเขาอู้น่ะมึงเซ็ตแท้ตยันไม่คอยพ่ออันพวกในอันตัวนาหน่ยเฮียนใหม่น่ะไปยันเราไปเฮียนปุ่นยุคุวกคนแรกก็ไปทามใส่หลินพวกละอันนี่แหละคอยไปเมื่อเชื่ออ๋อมีเหตุปุ่นลายเนาะคั้นไปโทษเป็นนี่ แน่ใจกับมื่อหาพ่อแม่พ่อแม่มือหาพ่อแม่ให้เขาเฮ็ดซ่ำอ้าวพ่อแม่กับบอพ่อแม่เสื้อความเข่าป้าป้าบ่าทิมคือเก่าอะไรวะไอ้ลูกจะเป็นบใบจักสืบประวัติลูกแล้วหรือบ่กให้ลูกสัวว่าคะแนนติมูบเอาลูกมึงเป็นตอนนั้นเออเลยลูกเป็นที่สี่เออบ่ได้คะแนนมาเขาเอานะบ่ได้ถามลูกจากคว้างไป้เขาถามมีแต่มั่วอันนะไรเขาเราไม่มั่วอันบ่เครือพ่อเพื่อกับแม่ทอดใหม่เขาฉ่ำ คนสมัยคู่มือนี่ก็ไปเชิมเอานานี่ยังไดเลยแค่ได้มีหูกนะเชิมเอาคือการลบคนสิบคนเฮ็ดคนเดียวเป็นยังไดเลยเพนบอกจะรับโตลินละครหนังนะอันสิบอย่างนี้เชิมคู่มือนี่เชิมมาเห็นได้กินอะไรดีเนี่ยนะไว้ๆชี้แช่บ่ลองมึงนู้นนะไปเหาไปใส่ไปหาคุณจิโร่ขายเหาน่ะเอาขุ๊กกระยาแค่ได้เอาฮาเองเงินอะ งานทอออกเองหาเองภูมิใจเนาะแต่ว่าเขาสุแต่ว่าแคแม่มาามัต้องหาเงินแคมปักขุกคือเขานแหละบ่มีความสุขนะอยู่ทรมานแตมีเงินแสนเงินล้านกันแต่ยามติเขาเห็นยามติเขาพ่อเอ้ยความจริงนด้นี่หาเงินแคมปักขุกก็คือการทำพิดก้นไมยเส้นกิรักกีเลี่ยมขายยาเนาะแมนละงัวละกวยขายอันบางคนกันผู้ขายดีก็แมนอันผูกขายแล้วก็ ให้เขาสูบอลไรกันเขาเป็นบ้าอะไรกันไปว่าวฟืนเขาอีกแลไรไปดูถูกเขาอีกเลยเจ้าของผู้ขายนะตีเสยนะอันนั้นแหละมันผิดนะเจ้าของผู้ขายนะดีแล้วไปส่งขี้คือคอยนั่งยูฮินมอยอะไรเห็นป้องอันของผู้ขายมันจะได้เงินแล้วอะไรอยากว่าวนะคือคอยว่าวอยู่นานหรืออันผู้ทารัดความำ่ะแมนบอกให้ว่าวชื่อเขาได้อะไรอันเปิดอะไดรว่าวชื่อเขายันเขาให้เนาะ แต่พว่าเขาเป็นคนไปซื้อให้คอยหน่อยอันคอยไปรามาที่บ้านเขาอันยาม่านะพว่าคอยหนำมาแม่นเปคนไปซื้อให้ไปสูบแต่แรกแม่นคนเราไปยาตะกี้แรก็เขาเจ็บใจลูกเขาเป็นบ้าอลไรก็ว่าคอยไปซื้อให้พร้อมตัวนี้เขายมาคลายหมดเนาะเขาไปะชบแล้ว่ะฮะไปื่อนอันยินให้อัน บางอันนี้ก็ยังซ่อประสับางอันนี้ก็ําแห็ผิดกฎหม่ที่ทางมาเลยแต่มันยากมันมีประกายอยู่มันสอยู่นั้นโจนะอเข้ามาอยู่นําพอกในกลประยุยังรงสประยรับโจนก็ไปทเราแรกยังจนเหมดันนี้สุดทยตจบก็มีไปเหลือจนก็ตายมดสํานังบยฟกับนนาเอกุด้ายนะ นในเอกมาซ่วยไว้ก่อนอะไรเอาโจรเป็นผัวเลยนี่นะอ๋อจบแบบแฮปปี้บอนสบายตัไอ้กัน๊งไอ้กอดกันหอมแก้มกันอนจบในหนังนะโอ้หึขังอยู่ในหนังนี่เนาะเห็นบอล้่ะดาราไทยนะผู้ใดก็ยากเขาก่อนฮะเห็นบัารละครนะผู้สาวผู้ใดก็ยากเมียผู้ใดก็ยากเขาลินละครเป็นเรื่องจริงอ่ะเอาเงินบัตรเล่เอาเงินเนาะ ได้เอาเงินนะเ,นเขาก็ได้ให้ได้น่ะเมนฟัวเมียมได้ผู้ได้ได้ลูกก็ยังเป็นดาราน,ะ <c oughs> น่ะเขากอดหักเรีว่าดาราแล้วมูเขาเมื่อส์นะเขาจูมหักเขาลินละครนะนหกัหกแต่ว่าเขาไม่ได้เฮติลีนะเขาลินละครได้เงินได้เงินนำการธนาคารอยู่นำการแล้วก็ปั่นคนละครนะเฮติลี้ังจีกอดจูบก็ะชาเรื่องเขาเรื่องเขามึงส์ห ไอ้เธอมันมัดหยอกเมียมันอุ้มี้ไปไอ้เธอเราจะเป็นคนแบบว่าว่หยอกว่คัดแล้วนะเพราะคิดตัวเราแบบนี้เขาตัวเป็นว่ไอ้เธอเข้าไหนเขาได้เงินคือมึงมึงได้เงินอยู่ว่าอะไรเขาคลายนามนะเมื่อวานนี่บ่ได้ไปน้ำเบาหน้อยบ่เจ้าน่ะบ่เทิดเราข้าคุณนั่นเลยโอ้ไปใส่สาวใบใส่กับบ่แล้วแหละเขินได้ไปชักเมื่อตอนเจ้าน่ะ คนทายนจะไปนำกัเขาไปให้หู้ตีธนาคารซวยอะไรเอาไว้นำกนรซวยสมคนเขาธนาคารจนนะซวยเช็ดย่งอันซวยไปเยี่ยมเบิ้งวันะอันในฮันใครทำนะุวยไปจองอะไรทำนะจำขานื้อมหอยคำกับคำวัดแล้วจำขาเอาเรรับนมื่วนนำซึดย่งพวกไปรักคำนะเห็นบกขี้มาเนี่ยมีแยกเล็กากินน้ำหวานเนาะแมนแนเป็นชั้นเป็นเชิญเนาะ คืนได้ส่งการส่งใหม่มาตอนบ่าเทินนี่ปอตเดูแม่นแม่นแม่นอยูอีสังก็อยากชื่อให้ผัวแม่นป่านนั้นเรายังเอาควาบยไปชื่อให้อันมีเพิ่นใดในเงินเขาพักให้ก่อยได้แล้วให้ชื้อให้เท่านี้เนาะที่เงินเพิ่นนนัได้ฝากโอ้ยทำไมควา้เพิ่นได้ครับุ่งเงินเอาให้ได้ก็ไปทิ้งท้ายสั่นเงินที่เอฟซีเพิ่นเอาให้เพิ่นขันเรื่อยยังหอมแก้มก็เล็บเนี่ยดีป่านนี้น้อยกินกระเบิดแล้วมันน้อยเดียวน้อยเถอะน้าเอาเงินเพิ่น อันี้เขาพางให้คนค่อยได้เลยออกซื้อข่อยมาได้ออกซื้อบุตรเขาก็ว่าเอาพางให้บุตรเด้อบุตรได้โดยบูดังในโทรศัพท์ไพ่อะไรบุตรบูดังมาแม่นบ่ายดังเจ้าน่ะดังเจ้าน่ะเป็นคนดังเลยคนงามพร้อมเจ้าจะหน้าใจอยังเด้อเจ้าห้าดังกูบุตรอีกเนาะบเทตรก็ดังอยู่ดังคนระแบิอันนี้เขาสิพางให้เคยลอยเรียนนำอาทิตย์นานี่ก็ได้ไปเที่ยวอีกไปซื้ออีก เหรียญาไรลยตอนนั้นนั้นลอยเรียญนั้นเจ็ดแสนตอนพันหนึ่งสองแสนหาเดี๋ยวนี้จ็แปดแสนแล้วเดีนี้แปดแสนแมลอยเหรียญนะอันกันลอยเหรียญสองรอยชามลอยกันพันเหรียญจ๊กจ๊ที่อเท่าไหร่ละพันเรียญกับแปดล้านสองพันกับสิบหกล้านเนาะแมอที่หนาได้ไปเที่ยวอีกเดี๋ยวนี้นั้นพันหนึ่งก็หกแสนนั้นหกแสนหาอัน มั okay. 1> 1นหนึ่งต่อหกล้านห้านะแม่โค้ชแพงน้องเงินไทยเดนีดเนาะแม่แม่อันค่อยขอยมวานนะเขาพากให้พันนึ่งเขาพากไงบันสีอะไรอันบาทเนาะแล้อันแล้วข้าวจะตัดเอาคานั่นซานซิฟานเนยอะไรราคาบันสีก็นนะมองไอ้แล้ไปเอานะเก็หัเอาในตู้ธนาคารแม่เป็นพาไปเที่ยวสวรรค์บ่อมวานนี่หรือว่าเซโนเซโน เยอะยากยังฮักขาทำเนียมแต่ก็แล้วอันบานนี้สุขวนชิไปเยี่ยมคนอยู่ในคุกอีกสิบาเอะไรไปช่วยเรือคนอยู่ในคุกอีกบานนี้บานนี้หันได้สิบาเราไปเบิ่งคนโทษแล้วก็ไปเลี้ยงเทสเนี่ยสิบาไปเบิ่งคนโทษแต่เราไปเลี้ยงเทสแล้วเนาะเราลักทั้งสามหมดละแมนเอาไปเชือขนมให้กับอินพร้อมไปอะไรไปลองเบิ่งขึ้นมาสุขวนชิบบดังกับอะไรนั่นไปเป็นคนเขาทานทุกวัน ซื่อไว้ไว้มันแจกพวกไอ้ไปเรือยบุหรี่สองก้อนขนมแล้วเจ้าคนโทษใช่เปล้าแล้คนคนมโทษสิจ๊ไอ้หนอช่ยสิไปให้พวกคนโทษในต้นพวกคนโทษนั่นแหละช่ยสิไปขอยกตำรวจไปปล่อยไปอ้าอ้คนบูโทษกรอยาคนบูธแต่อยากกินนตำรวจให้กัน่ายกัป๊อบเลยเขาสิกาจ้าบานอสิจับไปต้นมาคนโทษ้าไอ้ไปอยากตำรวจพร้อม เพชรจังได้สบายในชีวิ้กินขนมน้ำสบายนี่ตอนทำมาเทอรบ่เป็นคนโทษตอนทำมาเทอรเท่านั้นแหละเนาะเป็นคนโทษได้กินขนมเนยไาชิบ่ายเด้อเดี๋ยวพาไปอาจะเสียเงี้ยจะคอยจะเสียเอาเงินให้เราเราให้ก็ยิมีรางวัลให้เจ้าเพิ่มเดี๋ยวก็ไปใช้กินข้าวแล้วบ่กินข้าวกินน้ำก่อนดีย่าเหนื่อยเมื่ไปใช้กินล้าวกระคอยอะมือมือเศร้านั่นเจ้าว่าไม่ไรลัง ขายเลยเพื่อนน้าไป้เลยก็เรื่องค่อยๆคนไปเราคุณมาขายต่อแรงยังค้ำอยู่ตอนนี้กันสองโมงได้เท่าไรก้าเนาะสบายได้สิบพันก้าวห้าพันก้าวอาก็ว่าคไปนะบอว่าเดกว่าห้าพันสิบพันลาดูได้พี่น้องไงคนที่เรามาขายได้เท่าไรก้าวเราปะขายคํำกับเขาได้ห้าพันสิบพันกับเอาไ่้้องสิบพัอาอมงให้เขาเอาน่ะ มีเหตุผลหลายเราบอกเงินได้น้อยก็เอาเงินได้เยอะนะเุสาวนี่เราก็วอาว่าใคนอยากได้ก็หาเอาเงินเอาแค่แบบแบบนี้แล้วมันเราเป็นคอรมแบบใหม่แบบผู้ใหญ่มันเห็ดนะคนนะฮะคนอยากได้ให้หาเอารูดใคนอยากได้ก็หาเอานะครับมันก็แม่นอยู่ด้วยนะคนกันแล้วก็ว่าแล้วก็ลืมจะฟ้องนะกอยค้อยจำไว้ได้หมู่ว่าแบบนั้นจื้อจื้อไว้เนาะอย่าลืมอย่าลืมทีกได้ลราหาเอาหมู่ว่าหาเอาตัว กันบ่มีก็บ่ต้องขอคนก็บ่บขอได้กันว่าคนนําผัวนะ่นวนะก็เห็นผัวมีเงินมีบ่ค่อยสิคอน่นะก็ไปหาเอาไปหาขอน้ำพวนอะื่นให้มันตั้มใจนะี่บ่ขอนําผัวมีแต่รักอารมณ์บ่บ่รักเรื่องรักก็บ่มีรักมีแต่ผัวรักเงินเมียเท่านั้นแต่ก็ทำบ่บ่มแม่นบ่บ่เถอะอันลราบ่ไปเรื่องล่าเราบ่มาไปเอาน้ําสูตรให้กินกันบ่ท้องอยุง,ยงือบนมี่ล้วบ่แมนเนื้อเลือกมีผัวก็คือเงิน เมียต no ัวเงินเมียกับคือเงินผัวคนเดียวชั่มนาตอนนี้มันความไม่เทิด่ละความเล่าเรื่องของเล่าให้เราเอาไปคอยพักเดียวหากคู่มือนี่เงินเราอยู่น้ำเขาน่ะเงินผัวคือเงินเมียได้เนาะเงินเมียคือเงินเมียบอกอยู่คนเดียวคนนะก็เราอยู่น้ำเข้าเลยปลาใส่อยู่น้ำคนอื่นก็อยู่คนเดียวนั้นเราไม่ได้อึดอยู่น้ำมืออย่างกับบุ๋มีย่างอยู่น้ำกูนะอยู่คนเดียวกูนั้นกูไม่ได้อึดแต่เนี่ยกินกับไม่ได้อึดเนาะแล้ว โมหาเงินเก่งแล้วกันเราอยากไปนำรายกันไปใช่กะไปไปน้่งยันคอมีก็ยันคอบ่มีความหลักหรือว่ายันคอู้พี่จังการพวกคอยไปอยากเอาถึงเจ้าเสียเอาต่างหากโอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็หลานนัทีพอสมควรพี่น้องเอ้ยพี่ผ่าไปการใดขอโทษขอไฟผ่าพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กดติดตามคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้องเอลยไปพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้คลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ